ระยะ สิบ เมตรนะครับ เครื่องส่ง FM นะครับ ร้อย ร้อยเจ็ดจุดแปดศูนย์นะครับ ก็จะเป็นเสาสัญญาณประมาณ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ เซนได้นะครับ เสาสไลด์นะครับ ก็ต่อแจ็คออกจากมือถือนะครับ แล้วก็ลิงก์ไปที่ รถ เก๋งนะครับ คันสีเทานะครับ จุดนี้ก็ประมาณ สิบ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรได้นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงใกล้ๆกันนะครับ ก็ใช้ลิงก์กับ รถยนต์นะครับ หรือว่าเครื่องที่มี FM นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้สายนะครับ ก็จะมีเสียงแซก ก็เสียงแซกก็จะออกอยู่นะครับ ร้อยเจ็ด จุดแปดศูนย์นะครับ
ลางคน จาก บ้านนาไป กันอย่าลืมสุขบ้านเฮาเด้อ หอดลมแรงยังมีฝนอย่าใช้อายนลงเมืองผ่านไกล มายามบ้านเฮาแน่เด้อ